อาหารเสริมที่ช่วยบล็อกแป้งทำให้เราผอมลงได้จริงเหรอ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาช่วยคลายข้อสงสัยให้กับหลาย ๆ คนที่ถามคำถามมาครับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมประเภทหนึ่งครับผมที่ช่วยบล็อกแป้งให้กับเราครับผมนะครับมีโฆษณาเอาไว้แบบโอ้โหอย่างดุเดือดครับผมไม่ว่าจะเป็นใน เว็บไซต์ที่ขายของหรือว่าเป็นตัวของบริษัทอาหารเสริมต่างๆครับผมนะครับได้ทำการโปรโมทออกมา ประมาณว่าเฮ้ยไอตัวอาหารเสริมบล็อกแป้งเนี่ยมันช่วยให้คุณสามารถทานแป้งเท่าไหร่ก็ได้ ร่างกายของคุณจะไม่มีการดูดซึมแป้ง และแป้งจะผ่านร่างกายของคุณไปโดยที่คุณไม่มีการสะสมไขมันส่วนเกิน จากการที่คุณกินแป้งมากจนเกินไปเลยนั่นเองครับผมคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นยาวิเศษนั่นเองนะที่ทำให้เราสามารถกินแป้งกินขนมกินน้ำตาลเท่าไหร่ก็ได้ครับผมนะมีหลายคนสงสัยมากๆ แล้วก็ถามผมว่าจริง ๆ แล้วมัน work ไหมครับผมนะวันนี้ผมจะมาช่วยคลายข้อสงสัยแบบเต็มๆเลยว่าไอตัวอาหารเสริมบล็อกแป้งนะครับผมมัน work จริงหรือไม่จริงรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับผมให้ทุกคนทำความรู้จักกับอาหารเสริมประเภทบล็อกแป้งแล้วก็บล็อกไขมันก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมบล็อกแป้งหรือว่าบล็อกไขมันครับผมถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ เขาเรียกว่ายาลดความอ้วนนะครับผมมันไม่ใช่อาหารเสริมเว้ยมันคือยาลดความอ้วนโอเคไหมครับอาหารเสริมก็คือของที่ใช้เสริมให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น หรือเสริมสารอาหารที่เราขาดไปครับผมแต่ถ้าเป็นอะไรก็ตามที่ช่วยบล็อกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่าไขมันก็ตามครับผมถือเป็นยาลดความอ้วนด้วยกันทั้งสิ้น จริงๆเราต้องบอกว่ามัน safe นะครับเพราะว่ามันผ่านอย.มาแล้วโอเคไหมมันมันผ่านองค์การอาหารและยามาแล้ว จริง ๆ ในอเมริกาครับผมครับก็มีการใช้พวก carb blocker แล้วก็พวก fat blocker พวกนี้เช่นกันนะครับผมส่วน carb blocker พวกนี้นะครับจะเป็นที่รู้จักในนามของ starch blocker นะครับผมเป็นอีกชื่อหนึ่งของมันนะครับผมก็ผ่าน เอฟ ดี เอ เหมือนกันนะครับแต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งครับผมเกี่ยวกับเรื่องของตัว carb blocker ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่กินเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่ได้ผลแล้วก็มีคนที่ไม่ได้ผลนะครับผมเดี๋ยวผมมาเคลียร์ใจให้ฟังว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมอย่างแรกก่อนครับผมนะครับอยากให้คุณรู้จักกับตัวของ carb blocker ก่อนหรือว่า starch blocker ตัวนี้นะครับผมจริงๆนะครับผมสารที่เขาใช้เพื่อทำการสร้างเป็นตัว carb blocker ขึ้นมาตัวนี้ครับผมนะครับมีชื่อว่า alpha amylase inhibitor นะครับผมมันคือเป็นตัวที่ยับยั้งนะครับผมเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเราเดี๋ยวผมไม่เล่าให้ฟังว่าเป็นเอนไซม์อะไรนะครับผมนะครับสารหลักๆครับผมนะครับที่เราเห็นในท้องตลาดนะครับผมที่เขาใช้กันเพื่อเป็นตัว ตั้งต้นนะครับเป็นสารตั้งต้นของ carb blocker เหล่านี้ครับผมก็คือสิ่งที่เรียกว่า Phaseolus vulgaris extract นั่นเองครับผมหรือว่าสารสกัดจากถั่วขาวนั่นเองครับนั่นก็คือเป็นสารประกอบหลักครับผมครับของอาหารเสริมหรือว่ายาลดความอ้วนประเภทที่เป็นบล็อกแป้งนั่นเองครับจริงๆต้องบอกก่อนว่ามัน work นะครับผมแล้วมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอันนี้ผมพูดถึงตัวของสารสกัดจากถั่วขาวนะมันดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับผมนะครับสามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ส่วนใหญ่แล้วสารสกัดจากถั่วขาวจะถูกจ่ายโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนั่นเองครับผมนะครับแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามัน work ไม่ work นะผมผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับ การทำงานพื้นฐานของตัวของ carb blocker ตัวนี้ก่อนหรือว่าตัวอาหารเสริมที่บล็อกแป้งตัวนี้นะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าในโลกของมนุษย์เรานะครับในโลกของมนุษย์เรานะจะมีแป้งอยู่สองชนิดครับผมนั่นก็คือเป็น simple carb นะครับก็คือเป็นแป้งเชิงเดี่ยวใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น complex carb ก็คือเป็นแป้งเชิงซ้อนนะครับแป้งเชิงเดี่ยวพูดง่ายๆก็คือเป็นพวกแป้งขัดขาวทั้งหลายแหล่ครับผมนะครับหรือว่าเป็นน้ำตาลพวกนี้เนาะนะครับก็จะเป็นพวก simple carb นะครับเป็นพวกแป้งที่เป็นดูดซึมเร็วนะครับผมที่มันดูดซึมได้เร็วนะครับส่วน complex carb ก็จะเป็นพวกมันฝรั่งข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกนี้นะครับผมหรือว่าเป็นขนมปังโฮลวีตอะไรพวกนี้นะครับผม whole grain หรือว่าเป็นตัวของข้าวโอ๊ตพวกนี้ก็ถือว่าเป็น complex carb เหมือนกันนะครับ ตัวของ carb blocker นะครับจะ work และสามารถทำงานได้ดีกับกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex carb เท่านั้นอันนี้ตามงานวิจัยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับสำหรับคนที่ทานแป้งที่เป็น simple carb คือเป็นพวกแป้งขัดสีนะผมหรือว่าเป็นพวกขนมปังขาวหรือว่าเป็นน้ำตาลพวกนี้นะครับผม carb blocker จะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อบล็อกแป้งเหล่านั้นหรือว่าบล็อกน้ำตาลเหล่านั้นนะครับแต่มันจะไป work กับตัวของแป้งหรือว่าคาร์โบไฮเดรตที่มันไม่ขัดสีนั่นเองครับ โดยการทำงานของตัวของ carb blocker ตัวนี้ครับผมนะครับง่ายๆเลยครับก็คือเวลาเรากินเข้าไปใช่ไหมครับไอตัวของ carb blocker นะครับผมจะไปยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยสลายตัวของคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็กของเรานะครับทำให้ตัวของคาร์โบไฮเดรตนะผมเดินทางผ่านร่างกายของเราไปแบบที่มันไม่มีการย่อยหรือการดูดซึมนะผมในตัวของลำไส้เล็กนะผมแต่ฟังให้ดีก่อนนะนะครับผมจริงๆเนี่ยมันมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ครับผมนะครับของชิคาโกนะครับได้ทำการวิจัยไว้และพบว่าโดยส่วนใหญ่ครับผมนะครับพวก carb blocker พวกนี้นะครับผมสามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยแป้งได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ถือว่าเยอะใช่ไหมนะครับผมแต่มันยับยั้งเอนไซม์เท่านั้นนะครับผมแต่ร่างกายของเราแม่งฉลาดกว่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีงานวิจัยอีกตัวนึงครับผมที่ชี้ชัดเอาไว้ครับผมเป็นงานวิจัยของ American Journal Gastroenterologist นะครับผมเขาได้ทำการทดลองครับผมโดยใช้ตัวของ carb blocker ที่มีการยับยั้งเอนไซม์ในระดับสูงเลยครับผมคือสามารถยับยั้งเอนไซม์ในการย่อยแป้งได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผลของงานวิจัยพบว่า ผู้ที่ใช้ carb blocker ที่สามารถบล็อกตัวของเอนไซม์ได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมมีการยับยั้งการดูดซึมแป้งได้เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมพูดเลยว่าร่างกายของเรามันโคตรเก่งเลยในการที่จะแบบสามารถที่จะ extract หรือว่าดึงดูดเอาคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในร่างกายของเราคือสามารถเอามาใช้งานได้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับฟันธงตรงนี้ครับผมว่าตัวของ carb blocker work ไหม work นะครับผมมัน work แต่มัน work เพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและมันจะ effective กับกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่เป็น complex carb ก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเท่านั้นครับผมการกินน้ำตาลการกินแป้งขัดขาวการกินน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วพวกนี้ครับผมนะครับ ตัวของ carb blocker ไม่ช่วยทำให้คุณกินแป้งได้อย่างเสรีโอเคไหมแต่จริงๆมันมี benefit อย่างอื่นนี่ครับผมหลายคนนะครับมีการเคลมนะครับผมมาบอกว่าพอเวลากินพวก carb blocker พวกนี้จะรู้สึกว่าไม่หิวเลยรู้สึกไม่อยากอาหารเลยนะครับผมซึ่งจริงๆในงานวิจัยเนี่ยคือค้นพบว่าเป็นเรื่องจริงนะครับคือตัวของ carb blocker เนี่ยสามารถยับยั้งความอยากอาหารและความหิวได้นะครับการทดลองนี้ครับผมเขาได้ทำการทดลองในตัวของหนูครับผมนะครับโดยเขาให้หนูเนี่ยได้ลองกิน carb blocker นะครับผมพบว่าหนูมีการทานอาหารน้อยลงกว่าปกติ ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดการกินลงแบบเยอะมากคือหนูแม่งไม่หิวเลยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับผมหลังจากที่เขาทำการทดลองไปเป็นระยะเวลา สองถึงสาม วันครับผมพบว่าเอฟเฟกต์นี้มีการ subside หรือว่ามีการหายไปครับคือความหิวของหนูกลับมาเป็นปกติครับผมและหนูก็กลับมากินตามปกติในปริมาณอาหารตามปกติหลังจากนั้นเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์นี้ครับผมจะเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นสำหรับคนที่เพิ่งกินตัวของ carb blocker เข้าไปนะครับแต่ความเซ็งที่มันมากกว่านั้นก็คือหลังจากที่หนูที่ทำการทดลองครับผมนะครับได้ทำการหยุดยาไปแล้วครับผมพบว่า พบว่าหนูได้กลับมากินอาหารมากกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนูมันกินเยอะขึ้นหลังจากที่มันหยุดยาไปคือมันอ้วนขึ้นนั่นเองครับผมแล้วก็คือจริงๆงานวิจัยเนี้ยนะครับได้ทำการสรุปไว้พบว่าการกินพวก carb blocker พวกนี้ไม่ได้ช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้แบบ long term นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยับยั้งการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตหรือการที่ทำให้เราหิวน้อยลงครับผมนะครับ carb blocker เหล่านี้ไม่ได้ช่วยนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดคุณกิน carb blocker คุณจะเจอปรากฏการณ์ในเรื่องของการควบคุมคาร์โบไฮเดรตได้ดีถ้าเกิดคุณทำ diet ในลักษณะ low carb โอเคไหมครับแต่อย่างไรก็ตามครับผม carb blocker กับการกิน low carb คือมันยับยั้งได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะสำหรับการดูดซึมเพราะฉะนั้นคือกินไม่กินสำหรับผมนะมันแทบไม่ต่างโอเคไหมครับเพียงแค่คุณมีกิจกรรมทางกายเพิ่มแค่นี้นะครับผมมันก็เทียบเท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คุณสามารถบล็อกแป้งได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะกินหรือไม่กินมันก็เรื่องของคุณโอเคไหมแต่ว่าอันนี้ผมเอาเรื่องของงานวิจัยแล้วก็เอาเรื่องของตัวของ property หลักแล้วก็ตัวของสารประกอบหลักของตัวของ carb blocker ซึ่งเป็นสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยครับผมเอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันก็ผ่าน อย.นะเว้ยมันผ่าน เอฟ ดี เอ นะมันก็มีประโยชน์ของมันครับแล้วมันก็มีความ effective ของมันในระดับหนึ่งนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะผมไม่ได้ทำให้คุณกินแป้งได้แบบมหากาฬมหาศาลขนาดนั้นหลายคนติดกับนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเหล่านี้นะก็คือไปซื้อพวกอะไรนะอาหารเสริมที่เป็นบล็อกแป้งหรือบล็อกไขมันมาแล้วก็ถล่มเลยกินแป้งถล่มเลยนะผมแล้วพบว่าก็ไม่ได้ผอมลงอะไรนะผมหรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะแบบเจอปัญหาในเรื่องของการสะสมไขมันเพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของสารสกัดจากถั่วขาวตัวนี้นะครับผมมันยับยั้งได้เพียงแค่ตัวของ complex carb หรือว่า carb เชิงซ้อนเท่านั้นนะครับส่วนน้ำตาลหลักๆที่คุณกินเข้าไปครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมหรืออะไรก็ตามครับ <laughs> เข้าร่างของคุณเหมือนเดิม โอเคไหมครับ ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมสำหรับอาหารเสริมประเภท ไม่ใช่อาหารเสริมสิ เป็นยาลดความอ้วนประเภทบล็อกแป้งครับผมนะครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่จะกินก็เรื่องของคุณ โอเคไหมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับ หรือคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ